สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับรายการใหม่คือนับกันเป็นพันทาง รายการที่ทางเราจะมานับคำคำหนึ่งที่คนคนนั้นพูดออกมา โดยในคลิปนี้มาจาก จะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยครับ
ดีโอเคป่ะฮะสบายโอเคป่ะฮะจูนโอเคป่ะฮะโอเคโอเคป่ะฮะโอเคโอเคนี่โอเค <laughs> โอเคครับโอเคครับนะครับโอเคครับโอเคโอเคครับอ๋อโอเคครับเติมโอเคครับเป๊ะโอเคครับก็โอเคนะโอเคครับโอเคโอเคครับโอเคโอเค นี่ผมพูดคำว่าโอเคมากี่ครั้งแล้วเนี่ยคลิปนี้ผมพูดคำว่าโอเคเยอะมากเลยนะโอเค <laughs> โอเคโอเคครับนะฮะโอเคครับโอเค นี่โอเคโอเคครับโอเค โอเคโอเค โอเคโอเคครับโอเคโอเคฮะดูนะเนี่ยโอเคครับโอเคเกิดโอเคครับโอเคโอเคครับแนวแนวโอเคครับโอเคโอเคป่ะฮะโอเคครับยูโอเคครับโอเคป่ะฮะตรงนี้โอเคป่ะฮะโอเคครับโอเคไปโอเคครับ <laughs> โอเคครับโอเคโอเคป่ะฮะโอเค โอเคโอเค โอเคเรามาโอเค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 อ๋อโอเคครับมีแหละมีแหละโอเคครับโอเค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 ฮะโอเคนี้ด้วยโอเคป่ะฮะโอเคป่ะตรงนี้โอเคป่ะฮะเวอร์โอเคป่ะโอเคโอเค